เรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสง เป็นกระบวนการสำคัญอีกกระบวนการหนึ่ง ในทางชีววิทยา Photosynthesis หรือการสังเคราะห์ด้วยแสง พบได้ในพืช สาหร่าย แม้แต่แบคทีเรีย แต่ขั้นตอนของกระบวนการที่จะอธิบายต่อไปนี้ จะอธิบายเฉพาะกระบวนการในพืชเท่านั้นนะคะ พืชมีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อให้เกิดการเติบโต โดยพืช จะใช้คาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศ รวมกับน้ำ และต้องมีแสงสว่าง เพื่อเปลี่ยนสารเหล่านี้ ให้เป็นน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรต เมื่อพืชสร้างน้ำตาลได้แล้ว น้ำตาลก็จะถูกนำไปสร้างเป็นแป้ง แล้วมีออกซิเจนเกิดขึ้น คาร์โบไฮเดรตที่พืชสร้างขึ้น คนเรานำมาใช้เป็นแหล่งอาหาร เพื่อใช้สร้างพลังงานในการหายใจระดับเซลล์ ในรูป เอ ที พี จากการย่อยคาร์โบไฮเดรตเพื่อให้ได้เป็นกลูโคส แล้วพืชก็ให้ออกซิเจนแก่เรา เพื่อเอาไปใช้ในการสลายกลูโคส โดยออกซิเจน เข้าไปในเซลล์ทางการหายใจเข้า สองอย่างนี้จึงเป็นกุญแจสำคัญของชีวิต เพราะสิ่งมีชีวิตหายใจเพื่อให้ได้ออกซิเจน สำหรับพืช กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก เพราะแสงอาทิตย์ที่ใช้นั้น มันเดินทางไกลนับเป็นหลายล้านล้านไมล์ ปล่อยพลังงานออกมาบนพื้นผิวโลก แล้วพืช สาหร่าย รวมทั้งแบคทีเรีย ก็สามารถดึงพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้ได้ เพื่อสร้างเป็นน้ำตาล แล้วก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของคาร์โบไฮเดรต ในที่นี้ก็คือแป้ง นึกถึงว่าเมื่อวัวกินพืช แป้งก็ถูกย่อยจนได้เป็นกลูโคส ที่จะสลายต่อไปจนได้พลังงานในรูป เอ ที พี ออกมา คาร์โบไฮเดรตจากพืชจึงเป็นแหล่งพลังงานให้กับสัตว์ เช่น มันฝรั่งในบ้านเราก็คือข้าว เผือก มันต่างๆ จากขั้นตอนแบบง่ายๆตรงนี้ ความจริงแล้วมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่าจะได้คาร์โบไฮเดรตออกมา เป็นกระบวนการที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ที่เราเรียกว่าโฟตอนในการสร้างโมเลกุลคาร์โบไฮเดรต จึงเรียกกระบวนการนี้ว่าโฟโต Photosynthesis ภาษาไทยคือการสังเคราะห์ด้วยแสง เป็นการสังเคราะห์คาร์โบไฮเดรตโดยใช้พลังงานแสง มาดูที่สมการสังเคราะห์ด้วยแสงที่เราเห็นได้จากตำราชีววิทยาทั่วๆไป เริ่มจากคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็มีน้ำในขณะที่มีพลังงานแสงหรือโฟตอน ซึ่งจะขยายความในเรื่องโฟตอนอีกทีหนึ่งนะคะ แต่คอนเซปต์ของพลังงานยังคงเหมือนกันกับอิเล็กตรอน คือพลังงานแสงที่พืชรับเข้ามานี้อยู่ในรูปพลังงานสูงที่จะต้องถูกลดพลังงานลง แล้วใช้พลังงานที่ปล่อยออกมาในการสร้าง เอ ที พี โดยมีตัวรับอิเล็กตรอนคือ เอ็น เอ ดี พี เอช แล้วพลังงานที่ได้ใช้ในการสร้างคาร์โบไฮเดรต แต่อย่างไรก็ตามจุดเริ่มต้นของการสังเคราะห์ด้วยแสงคือ สาม อย่างนี้ แล้วท้ายสุดสิ่งที่ได้คือคาร์โบไฮเดรต ซึ่งก็จะได้เป็นกลูโคสก่อน แล้วสร้างเป็นคาร์โบไฮเดรต ดังสูตร คาร์บอน สอง ไฮโดรเจน ออกซิเจน จำนวนอะตอมเท่ากับ N โดย N คูณกับคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ก็จะได้สูตรโมเลกุลของคาร์โบไฮเดรตนั้น ซึ่งค่า N ต้องไม่ต่ำกว่า สาม กรณีกลูโคส N เท่ากับ หก ก็จะได้สูตร ซี หก เอช สิบสอง โอ หก สายคาร์โบไฮเดรตจะยาวเท่าไหร่ก็ขึ้นกับจำนวน N นี้ด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีออกซิเจนเกิดขึ้น จะเห็นว่าสมการทางชีวเคมีนี้ก็ตรงกันกับความเป็นจริงที่พูดไว้ในตอนแรก เมื่อเป็นสมการเคมีจึงต้องดุลสมการ ถ้าให้จำนวนคาร์บอนเท่ากับ N ไฮโดรเจนก็มี สอง เอ็น ต่อมามีออกซิเจน สอง เอ็น บวกอีก หนึ่ง เอ็น ของน้ำ ด้านซ้ายมี หนึ่ง เอ็น จากคาร์โบไฮเดรตที่ออกซิเจนจึงเป็น สอง เอ็น นี่เป็นภาพรวมให้เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในการสังเคราะห์ด้วยแสง จากสมการเคมีง่ายๆ มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นหลายขั้นตอนกว่าจะได้ผลผลิตออกมา โดยทั่วไปแล้ว เราสามารถแบ่งการสังเคราะห์ด้วยแสงออกเป็นสองขั้น ในวิดีโอนี้ จะให้เข้าใจแบบกว้างๆก่อน รายละเอียดนั้นจะอธิบายต่อไปนะคะ แบ่งเป็นสองขั้น ขั้นแรกคือ ปฏิกิริยาที่ใช้แสงหรือ light reaction ที่เรียกกันว่า light dependent reaction เพราะเป็นช่วงที่ต้องใช้แสง อีกขั้นคือปฏิกิริยาที่ไม่ใช้แสง หรือ dark reaction แต่ปฏิกิริยานี้ต้องเกิดในช่วงที่มีแสง แต่ที่เรียกแบบนี้เพราะไม่จำเป็นต้องใช้แสง จึงมีชื่อใหม่ก็คือ light independent reaction หมายความว่าปฏิกิริยานี้ไม่เกี่ยวข้องกับแสง สรุปอีกทีนะคะ light reaction นั้นต้องใช้แสง หรือต้องการแสง ต้องการพลังงานจากแสง คือโฟตอน ส่วน dark reaction ไม่ต้องใช้โฟตอน แต่ปฏิกิริยานี้ก็ต้องเกิดในช่วงที่มีแสง แม้นว่ามันไม่ต้องการโฟตอน แต่มันต้องการผลผลิตที่เกิดในช่วง light reaction จึงได้ชื่อว่า light independent reaction คือไม่ต้องการแสง ผลผลิตที่ได้จาก light reaction จะถูกส่งต่อเข้าในปฏิกิริยา dark reaction อย่างต่อเนื่อง มาดูให้เห็นชัดๆไปเลยว่า light reaction ต้องการโฟตอน ซึ่งเป็นพลังงานแสง ตามปกติได้จากแสงอาทิตย์ แต่อาจได้พลังงานแสงจากแหล่งอื่นก็ได้ ที่มีค่าพลังงานสูงพอ และต้องใช้น้ำ สุดท้ายได้ออกซิเจนออกมาจากน้ำ เมื่อเกิดปฏิกิริยาต่างๆใน light reaction ผลผลิตที่ได้คือ เอ ที พี ที่เราทราบแล้วว่าเป็นพลังงานสะสมของสิ่งมีชีวิต แล้วสร้าง เอ็น เอ ดี พี เอช เราเห็นชื่อคล้ายๆกันนี้ในเรื่องการหายใจระดับเซลล์ ซึ่งอันนั้นคือ เอ็น เอ ดี เอช แต่นี่คือ เอ็น เอ ดี พี เอช มันมีฟอสเฟตเพิ่มขึ้นมานั่นเอง กระบวนการในการสร้าง เอ็น เอ ดี พี เอช ก็เหมือนกันกับการสร้าง เอ็น เอ ดี เอช ที่ได้อธิบายไปแล้ว ซึ่ง เอ็น เอ ดี พี เอช จะให้ไฮโดรเจนและอิเล็กตรอนออกมา ซึ่งเป็นอิเล็กตรอนของไฮโดรเจน ดังนั้นโมเลกุลใดก็ตามที่ให้อิเล็กตรอนออกมา หรือให้ไฮโดรเจนออกมา แสดงว่ามันถูกออกซิไดซ์ และสารใดรับอิเล็กตรอนหรือไฮโดรเจน ก็แสดงว่ามันถูก reduce ที่เขาจะเปรียบเทียบกับน้ำมันและเครื่องขุดเจาะน้ำมัน เพราะ oxidation คือการเสียอิเล็กตรอน ส่วน reduction คือการได้รับอิเล็กตรอน ประจุก็จะลดลงเมื่อรับอิเล็กตรอนเข้ามา กลายเป็นลบ เอ็น เอ ดี พี เอช จึงเป็น reducing agent เมื่อมันถูก oxidize จะให้อิเล็กตรอนไปพร้อมกับไฮโดรเจน ดังนั้น reducing agent หรือตัว reduce คือสารที่สามารถให้อิเล็กตรอนหรือให้ไฮโดรเจน กับสารที่สามารถดึงดูดอิเล็กตรอนหรือไฮโดรเจน เพราะฉะนั้น เอ็น เอ ดี พี เอช จึงเป็นตัว reduce เพราะมันสามารถจ่ายไฮโดรเจนไปพร้อมกับอิเล็กตรอนของไฮโดรเจน มันคือตัว reduce เมื่อไฮโดรเจนและอิเล็กตรอนของมันถูกส่งไปยังโมเลกุลที่ดึงดูดอิเล็กตรอน ระดับพลังงานของอิเล็กตรอนก็จะลดลงอยู่ในระดับ steady state เป็นระดับคงที่ พลังงานที่ปล่อยออกมาเพื่อลดระดับพลังงานของอิเล็กตรอนนี้ จะถูกเอาไปใช้ใน Dark Reaction ถ้าเทียบกับการหายใจระดับเซลล์ เอ็น เอ ดี เอช จาก Glycolysis และ Krebs Cycle จะถูกส่งเข้า Electron Transport Chain เพื่อใช้สร้าง เอ ที พี โดยการปล่อยอิเล็กตรอนและปล่อยพลังงานเพื่อลดระดับพลังงานลง สรุปได้ว่า Light Reaction ต้องการโฟตอน ต้องการน้ำที่จะปล่อยออกซิเจนออกมาและให้ เอ ที พี กับ เอ็น เอ ดี พี เอช ออกมาเพื่อเอาไปใช้ใน Dark Reaction มาดูที่ Dark Reaction กัน กระบวนการที่สำคัญก็คือ Calvin Cycle ซึ่งจะเอา เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช จาก Light Reaction มาใช้ในการสร้างกลูโคส แต่มันไม่ได้สร้างกลูโคสโดยตรง สิ่งที่ได้ออกมาคือ พี จี เอ แอล คือ ฟอสฟอร์กลีเซอรัลดีไฮด์ ส่วน จี สาม พี คือกลีเซอรัลดีไฮด์สามฟอสเฟต มันคืออันเดียวกัน โมเลกุลมีสามคาร์บอน และมีฟอสเฟตเกาะที่คาร์บอนตำแหน่งที่สาม ซึ่งในการสร้างเป็นกลูโคสหนึ่งโมเลกุล ใช้ พี จี เอ แอล สอง โมเลกุลด้วยกัน รายละเอียดของแต่ละ reaction ทั้ง light และ dark reaction จะอธิบายในระดับลึกต่อไปนะคะ สรุปในวิดีโอนี้ต้องการให้ทราบว่า light reaction ต้องใช้โฟตอน dark reaction ก็เกิดขึ้นขณะที่มีแสงด้วย แต่ไม่ต้องใช้โฟตอน ช่วง light reaction เอาโฟตอนซึ่งเป็นแหล่งพลังงานจากแสงมา ต้องมีน้ำในปฏิกิริยาทำให้ออกซิเจนแตกตัวออกมาได้ ซึ่งเป็นผลพลอยได้ของปฏิกิริยา เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช ก็หลุดออกมา แล้วถูกใช้ในขั้นตอน Dark Reaction คือใน Calvin Cycle ซึ่งไม่ต้องใช้แสง ทีนี้ก็ทราบแล้วนะคะว่า Light Reaction ต่างจาก Dark Reaction อย่างไร ทั้งสองขั้นตอนต้องเกิดขณะที่มีแสงเท่านั้น ต้องเกิดทั้งสองขั้นตอนต่อเนื่องกันไป จึงจะสร้างกลูโคสหรือคาร์โบไฮเดรตออกมาได้ ใน Dark Reaction ต้องการคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อเอาคาร์บอนของคาร์บอนไดออกไซด์ไปสร้างเป็น พี จี เอ แอล ครั้งละ สาม คาร์บอน เมื่อตรึงคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศเข้ามา แล้วมี เอ ที พี กับ เอ็น เอ ดี พี เอช ทั้งหมดถูกใช้ใน Calvin Cycle เพื่อสร้างออกมาเป็น พี จี เอ แอล หรือกลีเซอรัลดีไฮด์สามฟอสเฟตที่เราเห็นโครงสร้างนี้ในขั้นตอนไกลโคไลซิสจากการแยกโมเลกุลกลูโคสที่มี หก คาร์บอนอะตอมออกได้เป็นสาร สาม คาร์บอน สอง โมเลกุล มันคือ พี จี เอ แอล ที่จะถูกเอาไปสร้างพลังงานโดยผ่านขั้นตอนต่างๆ ซึ่งจะเห็นว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงมีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการหายใจระดับเซลล์แบบใช้ออกซิเจนหรือ Aerobic Respiration